<laughs> อีกคนหนึ่งพ่อกำนันป่ะเนี่ย
พ่อกำนัน
อ่าพ่อกำนันเป็นจังไดลูกพ่อกำนันลองเบิ่งดู
พ่อกำนันบ่ครับ บทบทบาทที่ได้รับนี่กสิคัดจากเจ้าของเนี่ยจักหน่อยครับพ่อ
อืมมันเป็นจังไดลูก
มันให้บ่ครับมันมันเอา <laughs>
<laughs>
มันให้สร้างกระเทยแม่พ่อ แมนบทนี้พ่อนี่บ่มากระเทยอันสมัยสมัยแต่ก่อนกี่เนาะครับแต่ว่าสมัยนี้เขาเปิดกว้างแล้ว
อ่า โอเค
แมน
ลองเบิ่งจักหน่อยดูลูก
ครับผม test test ทดสอบ one two three ฮะ ทุกคนทุกคนก็คือพี่กันเทียบพี่ให้อ้ายแน่ล่ะ คุณผู้ฟังผู้นั่งจอ จำได้บ่เสียงอีสาน ปีผ่านมาได้ฟังคักมักใจ คงจำได้ เคยเป็นแรงเชียร์ให้ลานบ่มีแนวใด สิมาตอนพระคุณทาน สร้างสรรค์แต่ผลงาน พวกลูกหลานมารับใส่สลองให้ท่านผู้ชม เสียงคนสาว่าเลิกลมผมขอบอกอย่าไปหลงพวกลูกวงก็ยังคบบ่แต่งกวยน้องหวยได้ ละเว้นแต่เป็นเจ็บไข้ก็เศร้าไปเพื่อพักผ่อน แม่นกน้อยอุไรพร ผู้นำทีมเพิ่นก็ได้ประคองไว้ บ่สลาย ละมีบางคนใส่ร้ายป้ายเสียดอย่าไปถือเรื่องข่าวลือธรรมดาอย่าเชื่อไผดอกทางสิ้น ละศิลปินลำร้องมีหลายแง่ให้คนมองตามแท้แต่สิว่า เรื่องปากนกปากกาอุเบกขาเขาไว้ไผเว้ากะสร้างตามแฟนเอ้ย เอาเครื่องก่อนซะนะมันสิจบก่อนอันนี้มันสิมันสิไปรุ่นเด้เนี่ย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
มีผู้ใดอยากเบิ่งแม่ผู้ใหญ่บ่ครับ ฮะ
เออแม่ผู้ใหญ่
แม่ผู้ใหญ่ลองเบิ่งดูแม่ผู้ใหญ่นี่ เออ
ไม่ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ เอวิลันตี